อ่ะวันนี้มาทำอะไรกันเลย
วันนี้มาห่อฝรั่งแล้วก็แต่งกิ่งฝรั่งนิดหน่อยจ้ะ
ฝรั่งนี่พันธุ์อะไรสุยมี่มันเนาะเนี่ยเนาะ สุยมี่หรือกิมจูนะ
อันนี้กิมจูจ้ะ
กิมจู
จ้ะใช่ไหม
เราก็จะห่อลูกประมาณ สักเหรียญ10เนาะ
ประมาณนี้ได้แล้วจ้ะ
ยังเนาะนั่นนะนี่ต้องลูกขนาดนี้นี่
นะ อันนี้ก็ได้แล้ว
มันเล็กเกินไปมันก็จะไม่สวย เพราะว่าเคย อันนี้มาลูกมันไม่โต มันต้องขนาดเหรียญ10ถ้าเหรียญ5ก็หน่อยๆก็ได้อยู่ ถ้าเล็กกว่าเหรียญ5ไปแล้ว ลูกมันจะไม่โต ลูกมันจะเหลียงแล้วก็เล็ก มันไม่โต นี่เราห่อแบบไหนเนี่ย เอาถุงยาง
เอาถุงยางสวมไปจ้ะ
สวมก่อน
เราต้องเอาตูดฝรั่งให้สะอาดก่อน
ทำความสะอาด แล้ว
แล้วก็เราก็สวมแล้วก็มัดสองรอบ
ก็เอากระดาษไว้ข้างนอกเนาะ
จ้ะ
ทำแบบนี้เราจะได้ลูกสวยเนาะ
จ้ะ
สวยไหม
สวยจ้ะสวยเหมือน
งั้น
ต้นฝรั่งที่งามๆนี่แหละจ้ะ
คนห่
อุดมสมบูรณ์จ้ะ
อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
กระดาษนั้นเราทำเป็นกลวยก็ได้มั้ง
เราต้องทำเป็นกลวยจ้ะ
กลวย
มันแล้วแต่อันนี้หน้างาน
แต่
บางทีมันก็ไม่เป็นรูปทรงกลวย
มันห่อได้หลายๆแบบวิธีเนาะ
จ้ะ
ฝรั่งแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน บางสวนเขาก็จะห่อกระดาษไว้ในมั่งถุงยางไว้นอกมั่ง
จ้ะ
แต่เราก็ต้องลองหลายๆวิธีเนาะ
จ้ะ
ว่าแบบไหนมันดี ฝรั่งเราก็ดูแลด้วยอะไร2 RD 251เนาะ
จ้ะใช้
อย่างเดียว
RD 22551อย่างเงี้ย อย่างเรามี3ลูกอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาลูกที่สมบูรณ์ไว้ เราต้องดูก่อน
เอาไว้กี่ลูก
เอาไว้ ลูกเดียว ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็เอาออกแต่บางคนก็ใช้ อันนี้ตัด กรรไกรบางคนก็บิดเอา อย่างเงี้ย3ลูกอย่างเงี้ยเรา
แต่ใช้กรรไกรดีกว่านะ
จ้ะอย่างนี้เราออกเลย
ถ้าบิดเราจะทำให้ขั้วนที่เหลือมันจะ
ใช่
อันนี้ เราไม่ต้องเสียดายมัน
จ้ะเอาแบบสมบูรณ์
ลูกนี้สมบูรณ์กว่าเขาใช่ไหม
จ้ะ
ตรงที่เราจะห่อนี่เราเอาใบออกมั่งก็ได้ เพื่อเราจะไม่ให้เพลี้ยมันเข้ามาหาลูก เราลูดใบออกเลยก็ได้ที่เราจะห่อ
จ้ะรูดสักคู่สองสามคู่พอดี
ไม่งั้น
ถ้ารูด
ถ้าเราเอาไว้ใกล้ลูกเดี๋ยวเพลี้ยมัน เดินเข้าไปหาลูกที่เราห่อ วันนี้รู้สึกว่ามีเยอะเนาะฝรั่งที่จะห่อเนาะ
เยอะจ้ะคนห่อไม่ไหวแล้วจ้ะ เพราะเราใช้ RD2551 ลดทุก3 วันจ้ะ
ฝรั่งทำให้ลูกดีเนาะ
จ้ะ
สังเกตดูนี่ลูกเล็กลูกหน่อย กำลังออกดอกเลยก็มีเนาะ สังเกตดูนะครับ ไปเห็นบางสวนเขาก็ห่อปีละครั้งเนาะ แต่สวนเรานี่ห่อตลอดปีนะเนี่ย
ใช่จ้ะ
ตั้งแต่ ปีนี้มาเนี่ยเราไม่ได้หยุดเลยนะ ห่อตลอด แล้วก็ เก็บ ส่งขายเลยแล้วก็ห่อเลย นี่ยังปล่อยไว้อีกหน่อยไม่ดีเหรอ
เริ่มมันเหรียญใหญ่แล้ว
เหรียญใหญ่เหรอ
อาทิตย์หน้าก็ใหญ่แล้ว
มันตัดลูกนี้ทิ้ง เราจะเอาสองลูก
ถ้าอย่างเนี้ย ลูกมันสวยสองลูกเลยรอไว้เลยเพราะมันอยู่
ต้องดูกิ่งด้วยมันรับน้ำหนักไหวไหม
ส องข้าง
เราต้องดูสังเกตกิ่งว่ารับน้ำหนักไหวไหมสองลูก
ไหวจ้ะ
ไหวนะ
ไหวจ้ะ
เอา
นี่เลยจ้ะเราควบอย่างนี้เลยเพราะเราใช้
ลองดู
ถุงขนาด6x14 ห่อ
ลองดูแล้ว
เวลามันขยายลูกใหญ่มันจะขยายสองฝากข้าง
จะ เดี๋ยวก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ
ว่า
นี่เราอันนี้เลย
แม็กหมดแม็กหมด
แม็กหมดอีกแล้วจ้ะ
ครับเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับฝรั่ง กำลังออกลูก ตามมาเรื่อยๆ ต้นเล็กก็ให้ลูกดกเหมือนกันนะครับเนี่ย
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี